ซุมื้อนี้ไปไสเกาะ ซุมื้อนี้พ่อไปไสเกาะ
ซุมื้อนี้บ่ซุมื้อนี้มักไปแต่กับพ่อนิกกี้
เออพอได้กี่บ่อยู่มื้อนี้ไปกับพ่อนนท์เด้
ไปนำพ่อนิกกี้ แม่นไปนำพ่อนนท์แล้วก็ไปกับ
แม่สิบอกว่าพ่อโจกับพ่อนนท์มักย่างนำงานเด้อ
สวัสดีครับ สะดุ้งเลยวะพี่น้อง <laughs> โอ้ยนะครับ บ่ได้ไปนำบ่ได้ไปนำเด้อล่ะบ่ได้ไปหลายมื้อแล้ว <laughs> ไปนำพ่อโจจังใดโอ้ยว่าแล้วว่านอนอยู่ก็เป็นแบบ หลับหลับตื่นตื่นว่า เป็นแต่แม่งแต่แม่งวะ ที่ไหนได้ถือจมอืมบ่ค่อยได้ไปล่ะช่วงนี้ เดี๋ยวพ้อกันมื้อแลง มื้ออื่น นะครับ พี่น้อง อ่านะครับ อยู่ซื่อๆก็สะดุ้งวะอยู่ซื่อก็ถือจมวะ ถือหางเลขอันนี้บ่แม่นหางเลขแต่หัวม่วนเลยข่อย <laughs> โอ้ยความน่าฮัก เป็นตาฮักนะครับเออเป็นคลิปที่เขาเรียกว่าคลิปประหารเนาะเป็นคลิปที่พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เด้มัก พี่น้อง คลิป ลักษณะนี้ เนาะผมอยู่ขอสอบถามพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เด้ ว่า สิบคะแนนพี่น้องให้เท่าใด อ่าผมให้เต็มเลย นะครับสิบ สิบ สิบไปเลยสำหรับคลิปแบบนี้ก็คือเป็นคลิปที่เบิ่งแล้ว มันมีความน่าเอ็นดูนะครับมันมีความแบบว่า เบิ่งแล้วยิ้มอ่ะ นะครับดูแล้วยิ้มยิ้มได้ผู้ใดบ่ยิ้มผู้ใดเครียดจากคลิปเนี้ยนี่ข่อยสิเงือดหลายนั่นก็คือใครดูแล้วเครียดนะให้ move on มาจากจุดนั้นแล้วมายืนยืนอยู่บนจุดที่มันมีความสุขยืนอยู่บนจุดที่ยิ้ม นะครับอ่ามื้อนี้นะครับ พ่อโจกับน้องอิง ทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับทำการแสดงอยู่อ่า โคราช พี่น้องครับ มื้ออื่น บ้านน้องคู่ ผู้ใดไปฮอดจอดถึงอยู่บ้านน้องอุ๋งอิงแล้ว พิมพ์คอมเมนต์เข้ามาครับให้กำลังใจกันสำหรับผู้ที่จะออกเดินทางบางคนออกเดินทางเย็นนี้นะครับ ผมก็จะออกเดินทางเย็นนี้แต่ว่าผมสิไปแวะที่เพิ่นเล่น นะครับมื้อนี้เพราะมันเป็นทางกลับบ้านพอดีนะครับห่างจากบ้านผมเนี่ยตรงเนี้ยตอนเนี้ยนะครับอยู่ปทุมเนี่ยห่างอยู่ประมาณสองชั่วโมงกว่านะครับมันเป็นทางกลับบ้านพอดีฉะนั้นผมก็จะแวะไปเบิงฮอดยามใดเดี๋ยวจะถ่ายบรรยากาศให้เบิงว่าอาจจะผมอาจจะถึงตีหนึ่ง นะครับอาจจะถึงตีสองหรือจะถึงตีสามหรืออาจจะถึงห้าทุ่มหกทุ่มก็จะท่านบอโจอ่านะครับเดี๋ยวถาเบิ่งกันเป็นกำลังใจให้กันแล้วก็มื้ออื่นนะครับผู้ใดที่กำลังเดินทางนะ ก็ขอให้เดินทางปลอดภัยนะครับไปเอาบุญใหญ่นำกันกลุ่มปิดเขาเลยครับพี่น้องเริ่มจากมือนี้มือแรกเด้สิบเอ็ด สิบสอง สิบสามเขาไปเลยนะครับก็ถือว่านะครับ เอาบุญออนไลน์นำกันนี่นะครับกลุ่มปิดรอบนี้จัดขึ้นเพื่อนะครับ งาน บ้านน้องอิงโดยเฉพาะเลยนะครับอ่า เพิ่นสิมีโชว์อหย่างพิเศษวันที่สิบสองมื้ออื่นหรือพี่น้องสิเขาเฉพาะมื้ออื่นก็ได้เป็นรายวันนะครับเป็นรายวันทักไปได้ที่สาวน้อยเพชรบ้านแพงแฟนเพจเหมาไปโหลด สามหมื่นสามร้อยสามสิบสาม บาทผมเชื่อว่าพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี หักแพงเบิ่งแย่งคือเก่านะครับสำหรับที่จอดรถนะครับย้ำกันอีกเทื่อนึงนะครับวัด นะครับจอดฟรีนะครับที่บ้านน้องน้องอิงนะครับที่นาในข้างหลังนั่นนะครับจอดฟรีแล้วนะครับถ้ามันเต็มเพิ่นก็จัดสำรองไว้ให้สำหรับ ที่ข้างๆนะครับข้างบ้านดรสมพงษ์นั่นก็คือข้างข้างน้องนะนะครับแล้วก็ด้านหน้าตรงข้ามถนนด้านหน้าบ้านน้องอิงนะครับมีค่าจอดห้าสิบบาทจอดไปเลยยาวๆเลยนะครับแล้วก็ถ้าใครจะกางเต็นท์นะครับหนึ่งร้อยบาทนะครับค่าน้ำมูกน้ำมันเพิ่นนะครับค่าเพิ่นจ้างอ่าสำหรับรถมาปรับ นะครับปรับพื้นที่ให้บรรยากาศดีแห้งครับพี่น้องผมบอกเลย นะครับช่วงนี้เป็นช่วงอ่าคอนยอนนาฝนนะครับใครอยากไปดูดดื่มกับบรรยากาศนะครับบ้านนอกเฮานะครับต่างจังหวัดเฮาหรือสูดอากาศฟืบเรามาสู่การสู่งานต่อพ่อแม่พี่น้องไอ้ที่บางคนไม่ใช่คนอีสานอยากเบิ่งวิถีอีสานอยาก รับกลิ่นอายนะครับของภาคอีสานบ้านเฮา ผมแนะนำคือกันดีคือกันวันที่สิบสองบ้านน้องอิงนะครับวันที่สิบสี่ข้างบ้านผมบ้านธาตุน้อย นะครับบ้านธาตุน้อยครบรอบหนึ่งปี ต้นกำเนิดคำว่าอุ๋งอิงเพชรบ้านแพง วันที่สิบสี่ นะครับเฮาสิเฮ็ดอีหยังดีว่าพี่น้องเฮ็ดมาไล่บ่โอ้ยถ้ามาไล่แม่หน่อยสิเฮ็ดยากโพด นะครับแม่หน่อยสิเฮ็ดยาก คันว่าสิเฮ็ดกลุ่มมาไล่ก็ แม่หน่อยแล้วสิยากโพดนั่นนะ เนาะมาไล่เอาไว้ทีหลังซะ คิดบ่ออกคือกัน นะครับเฮาสิเฮ็ดหยังดี เอออุตส่าห์เฮ็ดรูปงามๆให้หางสินฟาดอืมถือหางเลขตลอดหางเลขแต่ว่าหัวเลขเลยรอบนี้ หัวเลยเออไปกับพ่อนิกกี้เมื่อนั้นก็มานำกันอยู่โอ้ยตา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 ยโอ้ย เป็นตาหักนะครับเออ อีหลาตามภาษานะครับ ทั้งรถทั้งเบาะ อืม โอเคล่ะพี่น้อง ฝากการฝากงานไว้นะครับ ผู้ใดสนใจ ซื้อได้เด้รถ ซื้อบ่พี่น้องนะครับขายได้นี่ พูดขายฮอดรถบัดนี้นะครับ บี เอ็ม บี เอ็ม ดับเบิลยู นะครับโอ้ยเปิดฝากระโปรงให้พี่น้องเบิ่งก่อนเทื่อเทื่อมีเพิ่นอยากได้นะครับ วิ่งไป สี่หมื่นห้าพัน นะครับวิ่ง สี่หมื่นห้าพัน รถจอดเกือบ คือ นี่มันเข้าปีที่สามเนาะรถผมเนาะนะครับสองสองศูนย์ ไอแกนคูเป้นะครับ อ่ะรีวิวรถไปพร้อมเพื่อพี่น้องสนใจเด้อยากเอ๊ะ รถไม่มีปัญหาใดๆนะครับ สองสองศูนย์ i Grand Coupe นะฮะเบาะแดงนะครับ เป็นรุ่นแรกที่นะครับนำเข้าอะไรทั้งคันแต่มาประกอบที่ไทย ถ้าประกอบที่นอกนะครับ รถคันนี้จะตกราคาเกือบ สาม ล้านนะครับอ่าแต่ว่าเอามาประกอบให้นะครับ เพื่อที่จะลดต้นทุนการประกอบ ลดต้นทุนนี่ฮะเครื่องไม่มีเยิ้มครับนะครับ เข้าเช็คตามระยะ นี่ ตอนนี้ก็จะไปเช็คระยะน้ำมันเบรกนี่นะครับ warranty เหลือๆครับ warranty ยังเหลืออยู่ครับ ประกันยังเหลืออยู่ ประกันรถนะ ไม่ใช่ไม่ใช่ประกันไออันนี้นะ ประกัน warranty ละนะฮะอ่านะครับบ่ได้ล้างโอ้นี่ตอนผม คือเอาง่ายๆเนาะผมอยากขายให้ แบบแบบเอาไปใส่อ่ะ ผมบ่อยากขายให้เต็นท์หรือว่าบ่อยากขายให้คนนี้ไปต่อคือ ผมเป็นคนขับเองไงแล้วมันเป็นรถบ้าน ผมรู้ว่า ผมใช้งานมันยังไงไงเออนะครับ อืม นี่ครับ เตะเปิดนะครับ อันนี้เตะเปิดนะนะครับ kick sensor ครับ ท้ายเตะเปิดแต่ว่าตอนปิดเราก็ใช้มือนะครับ อุปกรณ์อีหยังยั่งเบิดนะครับ นี่ รถรุ่นนี้ไม่มี book service นะครับ กุญแจนะครับ เอากุญแจเข้าไปในศูนย์รู้เลยนะครับ ว่าเรา service ครบไหมอะไรยังไงนะครับ อ่า ไม่มีการชนใดๆทั้งสิ้นเนาะโอเคครับพี่น้องครับก็อย่าลืมนะครับ เป็นกำลังใจให้อีหลาอุงอิงนะครับแหมพอโจสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับหักแพงเบิ่งแง่งกันนะครับเดี๋ยวไปล้างนี่ดอก นี่ ใครซื้อวันนี้หนึ่งจุดห้าล้านครับ เอาไปเลย นี่นะครับหนึ่งจุดห้านะครับผมบอกเลยถ้าไปเช็คราคาตลาดนะครับ มันก็เป็นราคาที่สูงแต่นะครับ นี่คือรถบ้านร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะ ผมเป็นคนขับเองนะครับอ่านะครับสิไปล้างให้แถมฟรีล้างแบบเงาฉ่ำนี่ แถมฟรีบัตรกลุ่มปิดไปเลย เออ <laughs> เอาเอาละพี่น้องเฮาโอเคนะครับกาบนาซีมีอหย่างมากมายมีแต่ความเป็นห่วงเป็นใยเด้อนะครับ เดินทางคาดว่าพี่น้องสิลังไหลไปล่ะตั้งแต่มือนี้พบพ้อกันนะครับ ถ้าเห็นรถผมก็บีบแตรเอื้อนทักทายกันจอดได้นะครับ นี่จะเอาคันนี้ไปนะครับสิเอาฟอร์ดไปนะครับ มาแล่งเอเวอเรสต์นะครับฟอร์ดที่ขั้นดีหลายขี่นั่นแหละที่ไปส่งพอโจก็อีหลานละคลิปนี้เอาไว้สักนี้ครับพี่น้องครับ ขอบพระคุณทุกการรับชม สวัสดีครับ